โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสวัสดีท่านผู้ฟังกัะยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิง่งท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเริ่มสวดดังนี้อิมินาสก,กาเลนะพุทธังอะิปูชยามิอิมินาสก,กาเลนะธรรม,มังอภิปูชยามิอิมินาสก,กาเลนะสังฆังอะิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทธโภพควาพุทธังพระควันตังอะพิวาเทมิกราสวาขาโตพระควาตาธรมโมธรมมังนัมสามิกราบสุปฏิปันโนพระควาโตสาวกสังคโคสังขังนามามิกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังขังสัลนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสัลนังคัจฉามิทุติยัมปิสังคังสัลนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสลนังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสัลนังคัจฉามิ ตติยมปิสังคังสารนังคัจฉามิอิติปิโสพระควาอาะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะ,ะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมสาลิสทัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติกราบ สว่าขาโตภะคะวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะนยิโกปัจจัตังเวทิตพโพวินยูหิติกราบสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆ ยายะปติปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุลิสายุคานิอัตถะปุลิสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลาิโย อนุตตลังปัญญเขตตังโลกสาติกลาบภาหุงสหัสสัม,มพินิมมิตรสาวุธันตังครีเมฆลังอุทิตโคลาสเสนมาลังทานาทิธรรมมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชัยมังฆลานิ มาลาติเลกมัมภพิยุทธชิตตัพพารัตติงโคลัมปันาเล้าวากะกัมมัปขามถัดไทยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอาิมัตตะภูตัง ทาวัคคิจักกามะสนีวสุทาลุนันตังเมตตมผู้เสกาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังขลานิอุขิตตะขัดขมติหัตทสุทาลุนันตังทาวันติโยชนณปัถังคูรลีมาละวันตัง อิถีพิสังฆาตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภา,าวะตุเตชัยามังคาลานิกัตตวานากัตทามุทลังอีวะคับพีนียาจินจายทุตทวจนังชัยกายามัตเชสันเตณโสมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภา,าวตุเตชยมังคาลานิสัตจังวิหายามติสัตจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมานังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภา,าวตุเตชยมังคาลานิ นันโทปะนันทพุช่าคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตะเะะเนะเถระพุช่เคณทมาปยันโตอิทูปะเทสาวิทินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชสาภวตุเตชัยามังคาลานิทุกขาหะทิที่พุช่เคณนะสุทัตทะหัดถัง พรม,มังวิสุทธิชูติมิตรทิพากาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวตุตเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคาถาโย ο, วาจโนทินทิเนสรรเตมะตันที หิตวานเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนะโลสะปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเลตวาปาลามีสัพพาปัตโตสัมโคทิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสัตกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัดลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานัง อักขปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังลังสุปะพาตังสุบุธิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิกถังพรัมจาริสุปะทักขีนังกายะกรรมังวาจากรรมังปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกรรมังปณิทีเตปะทักขีนา ปทาทักขีนานิกัดตะวานะรพันตัดเถปาทักขีเนภาวะตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตภาวะตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพะธรรม,มานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตภะวะตุสัพพะมังขะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตอุตตะกาโมละเพอุตตังทนะกาโมละเพทนัง อธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภาควายะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมลลังสุขขังอะระหังสุขโตานะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังลสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกะลาทโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิทิตโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิตโตไมหัง อุเลสัพภคุนากโลหะทเยเมอนุรุธโธสาลีปุตโตจัทค,คินโกนทันโยปิธิภาคสมิงโมคคลาโนเจวามะเกทักค,คิเนสวเนีไมหังอาสงอานันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิฏธิภาคัศมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิองคะโวกุมาละกัสโปเถโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิฐฐาสิคุนากะโลอุนโนอังคุลิมาโล เจอุป,ปาลีนันทศีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชินโนลสาฉลันตาสีล,เลาเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมละปริตตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชนาินานานาวะละสังยุตตา สัตตปาการล,ลังกตาวาตะปิตาทสัญชาตาพาหิรัตชตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชาสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเลชินปัญชละมัชัมิวิหารตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลาโย ο, สัทธธรรม,มานุภาวปาลิโตจลามิชินะ ปัญเลติอาหารสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหวมิปราศจากความทุกข์อะเวโลโหมิปราศจากเวนอพพยาบโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะนีโคโหวมิมีความสุขกายสุขใจ สุขขีอัตตานังปะลิหะลามิรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาะเวลาโหนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตตานังปาลิหะลันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคุรุปัชญายาิยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคูลุปัจชญยาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังสัพเทวตานางโหตุสุขิตาโหนตุสัเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิ yup. ทังสพัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพรพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพัสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องลั c คกี้ a ช n แนลในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทางสมัครสมาชิกซุปเปอร์แตง ซปเปอร์แชทซปเปอร์สติ๊กเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ